อ้าวกดพลาด สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Small Farm Fun เอ้ย ไม่ใช่ Small Farm Plus นะครับวู้ฮู้ โอเค ก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ผมคิดว่ามันยอดเยี่ยมนะครับ มันเป็นเกมเหมือนแบบ ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงฟาร์มตัวเองนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ดูแลฟาร์มนะครับ โอเค ก็ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ก็อันดับแรกเขาก็จะมีแนะนำเกมก่อนนะครับ ฉะนั้น ข้ามไปเลย ข้ามเลยครับ โอเค เขาบอกว่า เขาเป็นนายกเทศมนตรี ของเมืองนี้ ฉันคอยดูแลเมืองและจัดงานต่างๆ โอเค ฉันจะคอยเดินตรวจตราอยู่แถวตลาดและดูเรื่องกิจการของคนในชุมชนนี้ ว่างๆก็แวะไปหาฉันได้แถวลานกิจกรรมในเมืองได้นะ ถ้า ขัดสนเรื่องเงิน ฉันสามารถให้กู้ได้ โชคดี แล้วเจอกัน โอเค ไป เอาเฮ้ย รู้สึกว่าเราจะไม่สามารถใช้แป้นพิมพ์นะครับ เราต้องคลิก คลิกเลย โอเค อันนี้เป็นแผนที่ โอ้โห ตรงนี้คือบ้าน อันนี้น่าจะเป็น ฟาร์มเรา เมื่อเราโรยเมล็ดและรดน้ำแล้วจะมีป้ายบอกเวลาการโต อ๋อ โอเค การเปลี่ยนวันจะต้องเดินเข้าไปที่บ้านและกดประตูเพื่อเข้าบ้าน แล้วก็กดที่เตียงนอนแล้วกดปุ่มนอน โอเค เกมนี้นะครับ มันมีอยู่แค่2ภาษาก็คือไทยกับอังกฤษนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ คนไทยเป็นคนสร้างเองนะครับ อันนี้ โอ้โห ยังไม่ได้ อันนี้เป็นป่านะครับ โอ้โห มี2ทาง อันนี้น่าจะเป็นหญ้ากับหน่อไม้ อันนี้โอ้ ตัดต้นไม้ มาตรงนี้ล่ะ ตกปลา เขาบอกให้คลิกตรงนี้ เสร็จแล้วกดบริเวณน้ำ ด้านซ้าย ด้านซ้ายและเหล่าน้ำมันอยู่ตรงไหนอะ ด้านซ้ายมันไม่มี เราจนแถบปลาสีฟ้าขึ้นมานะครับ ให้กดแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าสีแดงขึ้นก็ ถ้ากดก็น่าจะตาย เอ้ยไม่ใช่ เสียเหยื่อ อ๋อนี่ไง อยู่ตรงนี้ ต่อไปอันนี้ก็ที่ตกปลาครับ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ ปุ่มอะไร อ๋อ ตกแต่งสวนหลังบ้านครับ อ๋อ โอเค มา เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ตลาด ไป โอ้โห เราเริ่มด้วยเงินแค่ 1,000 อ้าว นายกเทศมนตรี ไม่อ่าน ขี้เกียจอ่านครับ อันนี้ร้านขายของชำ ขาย อุปกรณ์ต่างๆ กระเป๋าอัปเกรด อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ทัน ร้านช่างไม้ รับทำงานไม้ต่อเติม ถ้าต้องการใช้บริวาร เอ้ย ใช้บริการ <laughs> อันนี้ร้านขายเมล็ดพันธุ์ โอเค อันนี้ร้านขายอาหาร โอเค เนี่ย ก็รู้แล้ว ร้านขายสัตว์ อ๋อ พวกขายสัตว์เลี้ยง อ๋อ อันนี้ของใช้ไฟฟ้า อ๋อ พวก เดี๋ยว อ๋อ นี่กระดาษส่งงาน อันนี้อะไรอ่ะ บูธขายของของเราเอง โอเค แล้วไงต่อ ไม่อ่าน ข้าม ไม่ ข้าม ข้าม โห กระเป๋าเรามีแค่8 เขาบอกว่าร้านนี้จะมีกระเป๋า โอเค 500 ตอนนี้เรา เริ่มมาได้เงิน 1,000 อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะครับ เดี๋ยวน่าจะยังซื้อไป อ๋อ เราต้องคลิก2ครั้งมันถึงจะได้ แบบจอบสามารถขุดหลายอันได้ครั้งเดียว โอ้โอเค เราต้องมาเริ่มหาเงินนะคะ ไปกันครับ อันดับแรกทำไงดี ซื้อไก่เหรอ ไม่ได้ ไก่น่าจะแพงอยู่ โอ้โห เราเริ่มต้นชีวิตยังไงดี เรามีเบ็ดตกปลาอยู่นี่นะ5ตกปลาก่อนไหมล่ะ เผื่อเราจะได้อะไรบางอย่าง ต้องคลิก อ๋อ โอเค โห มีตั้ง4อันเลย เฮ้ย ผมสังเกตเห็นตรงนี้พลังงานเรามันจะลดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เราพลังงานหมดก็น่าจะต้องไปซื้อ โอเค ตกไปครับ อ้าว กดพลาด โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห อ้าว พลาดอีกแล้ว เฮ้ย สงสัยเล่นในคอมมันจะยาก อ้าว แค่นี้เอง โธ่ เฮ้ย แล้ว โอ้โห บ้านเราโล่งมาก แล้วเราก็คือเอาไปขาย ไป ทำไมเขาไม่ให้กดไปตลาดแล้วก็คือให้ไปถึงเลย ทำไมต้องเดินด้วยอะครับ อันนี้คือกระดานขายของ อ้าว น่าจะยังไม่ถึงเวลาขายของของเรา เอ้ย ไม่ใช่ส่งของดี โถ โอเค ไปปลูกผักก็แล้วกันครับ ขายได้70บาท โอ้โห ขุดไปทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ขุดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็หาเมล็ดพันธุ์มาปลูก โอเค ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาเอาเมล็ด เรามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 15 นะครับ แล้วเรามีเมล็ดเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 2 18 โอเค ฉะนั้นเราก็จะมี 3 เมล็ดที่เราไม่ได้ปลูก เริ่มด้วยสตรอเบอรี่เลย ไปอย่างนี้เลยละกัน โอเค ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีวันเวลาให้ปลูกอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องรอรดน้ำ แล้วตอนนี้ก็คือผมได้ข่าวนะครับว่ามันมีอัปเดตใหม่นะครับ นั่นก็คือ มันจะมีเมล็ดพืชใหม่มา นั่นก็คือ 6 อย่างนี้นะครับ ตรงเมาส์ผมนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีพริก สับปะรด ถั่วลันเตา มันฝรั่ง พริกหวาน แล้วก็ฟักทอง แต่มันฝรั่งคือ มันจะดูว่ามันเก็บได้แล้วครับ ยากมาก เพราะว่ามันฝรั่งไง มันจะอยู่ใต้ดินไงครับ โอเค ปลูกไปเรื่อยๆ อันนี้มันจะได้ใหม่ แต่ว่าเหมือนว่าวันหนึ่งมันจะขุดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ จากนั้นเราก็รดน้ำไปเรื่อยๆ โอ้ย อันนี้ 3 วัน 3 วัน 3 วันอีก 3 วัน 3 วัน 5 วัน โอ้โห 4 วัน 5 3 โอเค 3 มันไม่น่ามี 2 นะ 3 4 4 3 และ 4 โอเค รดน้ำเสร็จแล้ว แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรหรอก ผมว่าผมไปซื้อเมล็ดพืชเพิ่มดีกว่า ตอนนี้ก็คือเมล็ดหมดแล้ว ซื้อครั้งละ 10 ไปเลย แต่เงินจะพอหรือเปล่าเนี่ยแหละ 10 10 10 โอเค ไม่น่าพอ 10 10 โอ้โห ไม่พอ ซื้อแค่นี้ก่อน โอ้โห 260 โอ้โห ไม่ โอเคครับ งั้นเราก็คงต้องหางานทำ หาอะไรทำให้มันได้เงิน แค่วันแรกก็คือเสียเงินไปแบบ โอ้โห โอเค โอ้โห ได้ปลา เหมือนว่ามันจะมีทำอาหารได้นะครับ แต่เราต้องรอเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเราก็ต้องซื้อ โอ้โห อันนี้ รูปสีแดงหมดเลย ต่อไป โอเค และอันสุดท้าย อ้าว พลาด โธ่ โอ้ตอนนี้คือบ้านเราคือแบบโอ้โล่งมากครับเขามีเหมือนแปะอะไรก็ไม่รู้ไว้อันนี้น่าจะเป็นกรอบรูปอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหเหมือนให้เราสะสมนะครับไม่รู้สะสมจากไหน อันนี้เหรอ โอ้วันนี้วันแรกเลยแล้วก็ ทุกๆวันมันก็จะอันนี้เป็นอะไรอะ่ะ เหมือนเขาบอกนายกเขาก็จะบอกว่าเหมือนเขาจัดงานนะครับอันนี้น่าจะงานอะไรอะทำอาหารเหรอ อันนี้น่าจะเป็น แข่งตกปลาอันนี้น่าจะไก่ไม่รู้อะไก่ แข่งไก่ยังไงอะอันนี้เหมือนมีแปะอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เขาบอกความรวยไม่ใช่ความสุขเสมอไป และความสุขก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยฉะนั้นใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่างเป็นกลางจากใจผู้พัฒนาเกมครับเกมนี้พัฒนาคนเดียวโปรดช่วยสนับสนุนเกมแท้ด้วยนะครับอันนี้ก็เกมแท้นะไง เกมแท้อันนี้ก็คือเสีย ถ้าเกิดว่าเป็นใน Android น่าจะ15ครับ15 บาทแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น แบบของปลอมก็คือฟรีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใน Mac หรือว่าเป็น ในอะไรนะ iPhone iPad อะไรประมาณนี้ครับจะเสียประมาณ9 บาท ไป ทำอาหารยังไม่ได้ไหนดูดิโอ้โห เฟอร์นิเจอร์แต่ละอย่าง อันนี้น่าจะที่ทำอาหารโอ้โห10,000เลยเหรอ โอ้แพงแพงมากเลยอะ อันนี้ก็คือขายได้อย่างเดียวยังไม่สามารถทำอะไรได้ ทำเงินให้นิดเดียวเอง โอ้โห น่าจะต้องรออันนี้นะครับ ก็อยากซื้อไก่อยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ ก็คงมีของอยู่แค่นี้แหละ นี้อะไรอะ สวนหลังบ้านที่เรามา เหมือนมีไม้ก็คืออันนั้นอันนี้ต้องใช้เงินด้วยโอ้โหมีแร่ได้ด้วยแต่เราจะไปเอาแร่มาจากไหนอ่ะ เทไปเก็บของครับ ผมจะมาเก็บตรงนี้ก่อนเห็นมีอะไรก็ไม่รู้เกินกาอยู่บนพื้น เฮ้ยนี่มันเหมือนมีบ้านใครก็ไม่รู้อยู่อะ ผมว่าผมจะลองเข้าบ้านได้ไหมอยากรู้ เข้าบ้าน เข้าไม่ได้ครับเข้าบ้านไม่ได้ โอเคย้อนกลับ ไม่ย้อนละกันคลิกมาตรงนี้แหละ ไม่ได้ปะโท ก็ไปตรงนี้ <laughs> จากนั้นเราก็กลับตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวพลังงานเราเหลือ4เองจะกินข้าวไหวไหมเนี่ย โอเค อ้าวแต่ว่า มันเต็มกระเป๋าแล้วก็ขายก่อน ขายของครับโอ้โห โอเคประมาณนี้โอ้โหมีอาหารเยอะมาก อันนี้มันกลัวจะเงินไม่พอซื้อสัก3 อันก่อนละกันไม่น่าให้พลังเยอะมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้อันนี้จะคุ้มสุดนะคะ เพราะว่าอันนี้ราคา 20 บาท แต่ว่าเวลาเรากินเนี่ยมันเพิ่มให้25 ก็คือเพิ่มพลังให้มากกว่าราคาที่เราซื้อไปนะคะ แต่อาหารอย่างอื่นคือ เพิ่มพลังให้น้อยกว่าราคาที่เราซื้อไป โอเค 79 อีกอันนึงไม่ต้องหรอก ช่างมัน โอเค เก็บของไปขายครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ ว้าว พื้นที่ไม่พอซะแล้ว ผมว่าเราต้องไปซื้อกระเป๋าเพิ่มแล้ว อันดับแรกขายของก่อน วันต่อไปจะมีเงินพอซื้ออะไรไหมเนี่ย คือเริ่มมาคือแบบเงินแบบน้อยมากครับ ซื้อกระเป๋าเพิ่มแล้ว โอ้โห อันต่อไป 3,500 เขาเพิ่มกระเป๋าให้เท่าไหร่อ่ะ 1 2 3 4 5 โอเค 10 ช่อง โอเค น่าจะได้อยู่ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไม่รู้มันเพิ่มกระเป๋าได้มากสุดเท่าไหร่ แต่ว่ามันน่าจะสุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ โอเค ตัดไม้ ตูม ตัด เหมือนมีเวลาจับว่า โอ้โห ได้2ไม้ โอ้โห ต้นเดียว สักต้นหนึ่งสักขนาดนี้ได้มาแค่2ท่อนเอง โอ้โห น้อยมาก น้อยมาก และต้นสุดท้ายครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปขาย ทำได้อย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็คือขาย โอเค แค่นี้ ใช่ไหม ได้เงินแบบน้อยมากครับตอนนี้ 425 โอ้ มันมีอะไรที่แบบ เฮ้ย มีหมูด้วย แต่ว่าเรายังซื้อไม่ได้ เหมือนเราต้องซื้อคอกหมูนะครับ ซึ่งมันมีอะไรที่มันลงมาตรงนี้ ฉะนั้นมันอาจจะต้องมีให้ซื้ออะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็วันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ แล้วเราก็ต้องไปนอน อันนี้วันที่1 โอเค ไปนอน ตื้อโอเค โอ้โห ตื่นอย่างนี้เลยเหรอ ก็วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาต่อกันในวันต่อไปกันเลยนะครับ